สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้ว คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับการหาเงินนะครับ เพราะว่า หลายๆคนนะครับเล่นมาก็นานละ แต่ก็ประสบปัญหาเรื่อง ไม่มีเงินซื้อรถเทียร์สูงๆครับ คือเวลาเราเล่นอะ หลังๆอะ เราเล่นเทียร์สูงๆอะเงินมันก็จะ หายากขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่า เราเล่นไปอ่ะมันก็จะขาดทุน ตั้งแต่ tier 8ขึ้นไปอะครับ ก็จะเริ่มขาดทุน เพราะว่ากระสุนค่าซ่อมอะไรพวกนี้มันแพงครับ ทีเนี้ยผมก็จะมาแนะนำวิธี การหาเงินเนี่ย สิ่งที่จำเป็นเลยอะครับ ต้องมีอะไรบ้าง หลักๆเลยอย่างแรกที่เราต้องมีก็คือ รถถังพรีเมียมนะครับ รถถังพรีเมียมมันก็มีอยู่ ตั้งแต่ tier 3ครับ tier 3ถึง tier 8 <coughs> ในสายวิจัยนะครับ แต่ตอนหลังๆเนี่ย หลังๆมันจะมี ในเว็บอะครับ มันก็จะเอามาขายอยู่เรื่อยๆ ก็ไปลอง เลือกดูว่า ชอบแบบไหน แต่ที่แนะนำเลยนะครับ ขั้นต่ำคือรถ tier 6อะครับ รถอะไรก็ได้ รถกลาง รถ หนัก รถเบา อะไรก็ได้ครับ tier 6อะหรือเป็นยานเกราะก็ได้ อย่างต่ำเลยก็ขอให้เป็น tier 6อะครับ มันจะพอหาเงินได้ และอย่างที่สองที่ ต้องมีเลยก็คือ บัญชีพรีเมียม ตรงนี้ครับ มันจะทำให้เรา เก็บเงินได้ ไวขึ้นนะครับ ใครมีงบก็จัดไปเลยปีหนึ่ง แต่ของผมเนี่ย ส่วนมากของผมจะ เติมทีละเดือนนะครับ ก็อยู่ประมาณ300นิดๆ หลักๆก็แค่นี้เลย เล่นรถเก็บตังสลับกับ รถสายวิจัยที่เราปั้นนะครับ ยังไงเดี๋ยวก็ มีรถ tier 10เอามาใช้ เพราะว่าผมเห็นบางคนนะครับเล่นมาเป็นปีเลยครับ ยัง ซื้อรถ tier 10ไม่ได้เลย นะครับ ก็หลักๆก็ มีประมาณนี้ แต่ สำหรับใครที่มีงบมาหน่อยครับ ผมอยากให้ซื้อ รถพรีเมียม tier 8ไปเลย เพราะว่ามันจะเก็บเงินได้ ไวกว่าเยอะ ไวกว่ามากๆเลยครับ เฉลี่ยตาหนึ่งก็ได้กำไรเป็นแสนนะครับ ถ้าเล่นดีๆนะ แล้วก็ปัจจัยรอง <coughs> ปัจจัยรองก็จะมีอีก อย่างหนึ่ง ก็เป็นตัวเนี้ยครับ มันเป็นบูทเงินนะครับ อย่างอันเนี้ยมันบูท 50% เป็นเวลา 2 ชั่วโมง ก็เราก็จะได้เงินเพิ่มอีก 50% นะครับ ตรงนี้ แล้วก็ไปดูพวกภารกิจ ประจำวันนะครับ อันนี้ผมทำเสร็จไปแล้ว ภารกิจประจำวันนะมันก็จะมีของมาให้เราอะ พวกเงิน พวกค่าประสบการณ์ พวกอะไรพวกเนี้ย แล้วก็ไปทำกัน แล้วก็ไปดูภารกิจตรงเนี้ย พยายามทำภารกิจอะครับ ภารกิจที่มัน บวกเงินบวกอะไรเราก็จะได้ของมา สมัยนี้มันก็หาเงินง่ายกว่าเมื่อก่อนเยอะครับ เมื่อก่อนนี่กว่าจะได้รถเทียร์ 10แต่ละคันนี่โห ยากมาก ยากกว่านี้เยอะครับ เป็น10เท่า เนี่ยครับ กิจกรรมตอนนี้มันเยอะครับ ลองหาดู นี่ก็ยังไม่มี อันนี้เป็นมาราธอน <coughs> ก็ เนี่ยไม่มีอะไรมากครับ พยายามเล่นรถเก็บตังค์สลับกับรถที่เราปั้นอยู่ครับ ปั้นปั้นปั้นไปให้สุดสายเลย แล้วก็ ใครที่มีเทียร์ 10แล้วอ่ะ พยายามอย่าขายครับ เพราะมันขาดทุน เป็นครึ่งครึ่งอะครับ แล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่ง การลบลูกคืบอะครับ หรือลูกคืบเทียร์ 8การปะทะเนี่ยครับ เทียร์ 8เนี่ย มันจะมีเวลาอยู่ช่วงเย็นๆนะครับ ถ้าเราเปิดบูธอันเนี้ย บูธของกองทัพอะครับ เป็นตัวเนี้ย ถ้าใครมีกองทัพก็ไปกด บูธตรงเนี้ยครับ เนี่ยตรงเนี้ยครับ มันจะเป็นกำลังสำรองครับ กองทัพเนี่ยกดบูธ แคนใหญ่ๆ มีกล่องเหลือๆเนี่ยเขาก็จะเปิดทั้งวันอะ เปิดให้มาเก็บเงินกันทั้งวันนะครับ ก็ประมาณเนี้ยครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งอะครับ สมรภูมิเนี่ย เนี่ย พวกภารกิจพวกนี้ครับ มันจะให้เงิน เนี่ยครับถ้าเราทำไป สุดสายครับครบทุกอันแล้วอะ มันก็จะได้รถ พรีเมียมฟรีมาเลยคันหนึ่ง แต่รถพรีเมียมพวกนี้มันจะหาเงินไม่ได้นะมันจะได้แค่ ค่าประสบการณ์แล้วก็ฝึกบนรถถัง ค่าประสบการณ์อิสระครับตรงเนี้ยกับบนรถถัง เนี่ย เยอะครับ รางวัลมันก็แล้วแต่ ลองมากดดูกดเริ่มครับ ทำให้หมดเลยมันก็จะได้ พวกเงินพวก ยุทธปัจจัยอะไรพวกนี้ครับเยอะแยะไปหมด เนี่ยครับ เยอะเลย เนี่ยอันนี้ผมยัง ทำไม่ได้ทำไม่เสร็จยังไม่ได้ทำ ข้ามไป260ก่อน เนี่ยครับ เรามาไล่ทำที่หลังได้นะ กดเริ่มเนี่ยเริ่มภารกิจ ก็ดูเงื่อนไขว่าเขาให้ทำอะไรเงื่อนไขหลักเงื่อนไขรอง จริงๆถ้าเราทำเงื่อนไขหลักเสร็จอ่ะมันก็ผ่านแล้วแต่ถ้าสมมุติเราอยากได้เงินด้วยอ่ะ เราก็ต้องทำให้ เสร็จทั้ง2ภารกิจเลย นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ไม่มีอะไรมากหาเงินง่ายครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นการลบ เนี่ยครับแนวรบ กิจกรรมเนี่ยครับ ผมเห็นบางคน ไม่ค่อยชอบเล่นละ ว่ามันน่าเบื่อบ้างอะไรบ้างเงี้ย แต่ผมบอกเลยกิจกรรมเนี่ยครับ เก็บเงินดีมากๆเลย ถ้า เราเปิดบูธทุกอย่างเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น บูธส่วนตัวหรือบูธกองทัพอะถ้าเราเปิดทุกอย่างเลยแล้วก็มีบัญชีพรีเมียมด้วยนะ ต่อหนึ่งรอบ30 นาทีเนี่ย เราจะเก็บเงินได้ประมาณไม่ต่ำกว่า 200,000 ถ้าเล่นดีๆนี่ก็ 3-5 แสนนะครับ แล้วก็ถ้าเรา ทำครบ สะสมเหรียญตรงนี้ครบอะเราก็จะได้รถพรีเมียม ฟรี เนี่ยครับ ดีมากกิจกรรมเนี่ย บางคนไม่ชอบเล่นอะว่ามันน่าเบื่ออะไรเงี้ย เพราะว่ามันใช้เวลานานเนี่ยประมาณ30 นาที 30 นาทีถ้าเราได้ 3-5 แสนเนี่ยผมก็ว่ามันคุ้มนะ คุ้มกว่าเราไปเล่นลบสุ่ม 15 นาทีผมว่านะ ก็ ประมาณนี้ ง่ายครับ ปั้นรถ tier 10แป๊บเดียว ใครมีเวลาเล่นวันละ 3 ชั่วโมงอย่างเงี้ย 3 ชั่วโมงเดือนนึงก็ได้แล้ว tier 10อย่างช้าเลยนะ tier 10เดือนละคันโอ้สบาย แต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยก็ ยากยากเอาเรื่อง ก็สำหรับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับมา <coughs> แนะนำวิธีหาเงิน เพราะว่าเห็น หลายๆคนเล่นมานานแล้วก็ประสบปัญหาว่าโอ้โห ไม่มีเงินซื้อ tier 10สักทีเล่นมาเป็นปีแล้วอะไรเงี้ย ก็เนี่ยครับแนะนำให้เล่น รถที่เราปั้นอยู่อะ สลับกับรถเก็บเงิน แบบเนี้ยไปเรื่อยๆพอเราวิจัยรถ tier 10ได้แล้วเราก็เล่นรถเก็บตังค์ยาวๆเลย แบบเนี้ยครับ ยังไงก็มี tier 10แน่นอน เดือนละคันเป็นอย่างน้อย ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ไม่มีอะไรครับ ก็ยังไงก็ฝากกด Subscribe ฝากกดติดตามฝากแชร์ด้วยนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ